สบายดีสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหน่อไม้เพราะว่าเพิ่งหามาแต่หาหน่อไม้พี่น้องพอดีบ่ได้อั่นถ่ายตอนนั้นเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตก
อืม
นี่มาฮอดเฮือนมาเบิ่งแม่พานกอย กอยพี่น้องอันนี้
จักมันอยู่ในไส
กอยแล้วก็อันนี้พานแล้ว
ไสเบิ่ง
คือเห็นหุ่ง
นี่เนาะ
ถอกแล้ว
พาน อันนี้ก็เฮ็ดพี่น้อง
อ่างแห้งนี่
เฮ็ดรวม
เดมาลีนนะ
แล้วก็มีเฮ็ดละโงกเฮ็ด ดินเฮ็ดไข่รวมกันนี่เนาะ
เดงแห้งบ่ได้
นี่ก็หน่อไม้
เดงแห้ง
หามาเฮ็ดหน่อไม้ทงพี่น้อง
อ้างแห้งเอออ้างแห้ง
เฮ็ดหน่อไม้ทง
อ้างนี่ น่ะ นั่นนี่
แล้วมันคือเห็น เอาอย่างเงี้ยมันคือเห็น
ลิ้นใหญ่แท้อัดหัวคอเด้ง
หาเฮ็ดหน่อไม้ทง
กินนั่นน่ะบ่ได้กินนะ
แห้ง เดลงมาเด้ใช้คือลิ้นเพจ หวยเดยาวคือลิ้นเพจนะไปปอกินข้าวมันก็ลง
นี่เนาะ
ป่าบ่
แต่ละป้อนเอา
อยากกินเองมัน
กิน
หน่อไม้ไล่
สั่งคอหมอ
ไปกับไปหาไกลพี่น้องทั้งพูไปทั้งบ้านอุ่มบ้านห้วยทรายพุ่นแหละพี่น้อง หากะหน่อไม้ไล่ นี่
น้ำมันไหล โอ้ยคือเก่ามัน
เอาละ อืม
มาฮอดค่ำ
อืมจ้องกินเองปลาไม่ค่าก็
มาฮอดค่ำก็ยังปอกบ่แล้วดอกพี่น้องมายุมายะอยู่นี่
อยู่ก็หนึ่ง
เพิ่งถอกออกแต่กระสอบ
มันไม่ได้ แล้วการค่าคอมันทรมาน
หน่อไม้ก็ หน่อไม้ไหลนี่เนาะ
ก็บ่ได้
อ้าว ไม้ไหล หนึ่งกันยอดที่ใหญ่พี่น้อง บ่ได้สอบเพราะว่าหาใส่กระสอบนี่เนาะในกระสอบก็ยังยัง ยังบ่ได้ถอก
ไม่เอา
อืม มาเฮ็ดหน่อไม้ทง
กินอยู่นะ จอกใหญ่
อืมเป็นยอดไม่ไหวตุ่ม
ขอ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้
ต้มเลยนะ
เบิดมื้อเพราะว่าไปทางใหม่เนาะ ฝนก็ตกบ่ได้ โทรศัพท์ก็ถือไปสัญญาณก็บ่มีก็เลย ปะไว้อยู่เรือน บ่ได้เอาไปนำ มาปอกหน่อไม้นำกันพี่น้อง
มาฮอดแล้วปิ้งรถติคือไวแท้
คือเมียบอกมันตื่นว่ามันขา
อืมเดี๋ยวมันแล้วแล้วสำเมือง
ตะปอกแล้วก็คือ
อืม
เศษหน่อไม้
เอ้ยเขามาเขาก็รู้ลูกเสือเขา
เอ็นเนาะ นี่ด้วย
บ่มีมือกล้องอยากอยากปอกก็พอได้ตั้งแต่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ให้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ ก็คือหน่อไม้ไร่
บ่ได้พูดขอขานเขาอยากอยู่บ้าน
มันมีเขา
ไม่เที่ยวใหญ่กูหาไม่เที่ยวใหญ่โพดอะไรนี่
ไม่อะไรนะ
ในกอเดียวนะต้องกูถ่วงนะ
นี่ก้อยก็คือ อันมีแต่ก้อยอันนะบ่แม่นี่
ก้อยเครือ
ก้อยบ่แม่นก้อย ข้าวเจ้า ลงเรืองนะ
ค่อยคนนี้เนาะ
โอ้
ในตีนนั่น
น้องไว้บ่ซื้อบ่จะ น้องไว้บ่
ปอก
เออ
ซื้อนะ
ก้อย
พ่อ
กูสิไปได้จังใด
ซื้อมาลูกไปมันไว้
นี่เนาะพี่น้องมาปอกน้ำไม้น้ำกันตอนค่ำๆพี่น้อง
ฝนตกจะจ้ากูก็สิไปตอนใดก็บ่ไป
เออน้องไว้ซื้อให้กิน
ปลา
บ่
ไล่เติบ
อะไรเนี่ย
แม่คือบอลปอกแล้วจังอันนั้นแม่จังหั่นบาดเดียวเป็นได้
ฮะ บอกตัดไม้ อ่าเขาก็ง่ายนะ
จังซอยบาดเดียว
ใช้งานอะไร
มาหายืมเงินไผมีเงินหก
ฮะ
ชะ
มึงก็เอาไง
นะมันเฮ็ดไข่ดงกับเฮ็ดไข่บ้านเฮาบ่คือกันเนาะ
อืม
นั่นน่ะ
บ้า
มันเป็นแบบนี้
เพื่อนไปมึงอย่าเมื่อไร
ก็จะคล้ายกันอยู่รอกขนาดเดียวคือกัน
มันน่ะกลิ่นมันนั่น
นี่เฮลงูกดงนี่
เอาเอาเอา
เห็นดอกเดียว
คือกันกับปัญญา
มึงอย่าเมื่อ
เฮ็ดละโงก
แล้วก็ยิบเอา
ไร
นี่ดอกเดียวบันน่ะ
เอ้ยก็ดอกเดียว
มันเปื้อนแน่นี่นะ
ยิบไปดึงถิ่มเลย
กูเป็นหมอ
เอามาปอกสนักกันอันนี้ให้มาปอกซอยกัน
เอาคำเข่านี่ โอ้ย
ไปเอาเขาเร็วเร็ว
อืมอาบน้ำมามามา
ไป
อิหยัง
เอาติบเข่า
มีดคือ
โอ้ยจะเห็นเท่ากับตอนนี้นะ
มาแน่วะ เออบอกบ่ได้เนาะกูบอกมึงอย่าไป
นุ่งอยู่นี่นะ
เปื้อนปั้นที่ช้างนั่งเออเออ
โอ้ยแม่น่ะทำมันก็ตายอยากปอกมืออื่นก็จะเหตุจอด
ไปเมื่อนอน
พังคำมันจะเมื่อนอนเลยได้นะ
เมื่อนอนไม่นอนบอก
มืออื่นก็จะเหตุอีแม่ก็ได้ก่อนปอกหน่อไม้อีกนะ
มัวแล้ว กูนี้ป้าเลยฮะ
โอ้ยตอนแรกก็ให้มัน
นายอันนี้ห้าว
มาเจ้าบ่เห็นกู
แล้ว
ห้าวแม่พยักก้อนเหตุ
น้ำไม้ไหลช่วงพ้นตกไผก็บ่ได้คอยหาพี่น้องเอ้ยแล้วมันหลาย แล้วก็มีกะลายไปหา
อาบน้ำแล้ว
กูไปมา
มึงก็อาบน้ำ
ก็ได้
เจ้ามึงก็บ่เห็นกู
แล้ว
มีแต่เหี่ยวมัน
อาบแล้ว
กูกำลังเงี
มึงก็อย่า
กูมีที่
ยนปอก
ปอก
นี่
ก่อน
บ่ละ
ตัวเองสิ
ป้า
อาบเดียว
มืออื่นมันจะปอกแม่ไปไปไป ไปอาบน้ำปอกหน่อไม้กูก่อนก้อยเอาไว้ก่อนจังหน่อยวนไล่
เมื่อมึงให้ ให้มาไผสิมาส่งมึง
ถ้าเสียเหตุไปน้ำเมีย
มันให้ตีมรถเด้อละคำ
จักเหตุยังไม่รู้กูบ้ากูรำคาญได้เสียงนะ
อืม ทั้งเฮ็ดทั้งหน่อไม้ ได้นางก็ได้บ่หลาย
มาไว้ลูกมาไว้
อย่าบ้ามันจะคันคอมันจะคันคอ โอ้ใส่พอใหญ่ไปใส่แหละคือบ่ได้ยินเสียงหรอวะนี่
มามา
บูซ่าแล้ว
แหนงมัน
ไม่หาย โอ้
มาไอ้ตอนละ
อะปอก
อืม
คันบ่ปอกกะมื้ออื่นจังปอกหรือกันปอกบ่เบิด
เมื่อแฮมคืนมันเป็นใจยังทำไม
บ่ปอกได้อยู่นี่นะ
มึง
หาก้อยแน่นะไปไหว้
เอาเอาเอาคำเข่า
เพราะว่า
ก่อน
นี่
จะได้เฮ็ดหน่อไม้ทงอีกกะ ทำมื้อจ้ะ
โอ้ยงามเล็กยามแล้ว
อืมขำมืดแล้วอีกแล้วนะ
ทำมืดแล้วผมบ่ได้เห็นหงเห็นเฮือง
อืมขำมืดแล้ว
มืดเลย
มึงไปว่าแมวหน่อยบุญนะ วะ
นี่
มึงลงมาไต่นะ
บูนอนอีกเลย
หน่อไม้ไหลก็ได้หลาย
เพิ่นนอนจะเถื่อนี่
อืม นอนเดี๋ยวมึงไป
นอนแต่กลัวนอนพุแต่พอจะอยากนอน
ตะกี้
ใช้เงินซื้อมาม่าแม่นะเงินเรือแม่ซื้อยาสระผมภาษา
เอานี่เอา แก่ยังสูง
ไปนอนปะ
นี่ บ่ ไม่ใช่เงินซื้อมาม่าเรือน่ะสิซื้อยาสระผมภาษาบ่มียาสระผมนี่
เอาข่าวสองคำนี่บ่ แก่ยังสูง
ต้มเด้อตัวใหญ่นะต้มกินก็ได้แม่ต้ม
แก่ยัง ขึ้นมาขึ้นมา
อืม
เออ
สอมซะก่อนแล้ว
ขึ้นมาดีๆแล้วดึงแขน
ออก
ทำไมไรดึกมัน
ล้างเฮ็ด
ลูกไม่ไหนค่ะ
เออกินใหม่ด้วย
มันก็อุ้มนั่น
ผมก็ขึ้นมาละกับเปียก
แก้นี่
เนาะ
ใส่กันดังกับดังอะไรน้ำมัน
เฮ็ดก็ได้ จับเองเนาะเอ้ย ยังบ่มีแนว
มือได้พี่น้องเอ้ย
กังมี
พี่น้องเอ้ย
มือกล้องต้องจับเอง
เฮ้ย ไม่นุ่งถึกระเบิด
นี่ก็เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ดงอะไรพี่น้อง
เบิ่งมือเสะ
มาพอดีค่ำพอดีมืดเนาะเพราะบ่ได้
เบิ่งมันแดงออกแม่
เตรียมหยังพอดีมืด
มาบวมไว้ค่ะแดดไปลมเป๊ะ
บ่เห็นหยัง
แหม
ข้างนอกมืดแฮง
ไปไปกูตีนถังมึงไปซะบ่
ไฟกล้องก็บ่ได้เปิด
อย่าไปอย่าไปอย่าไปไปไปลมเฮ้ย
ไปลบใส่
เฮ้ย
เฮ็ดไข่
ไปใส่
กูบ่ได้เป็นขอยโต๊ะขา
เราหาสกอยเราบริปอกกับมันคำ
เฮ็ดละโงกก็ได้ดอกเดียว
เออบาทกู
เนาะ อาปาดก้นหางมันดูโหอันตีนมันดู
จะไปมันคายอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนมันเปียกในเดือนนี้ นี่
งามเลยจูมมันเนาะ
เบิ่งดูแท้ ไปลบที่จมลบที่จม ไปเบิ่งหน้าเขาด้วย
ไปถอกไว้ ถอกไว้งาม
เห็ดไว้กินน้ำแรงนะไม้เห็ดไม้
บายบายบาย
ทง เห็ดไว้แกงยำแรงพี่น้อง
ก่อยหัวใหญ่ก่อยหัวใหญ่ ก่อยหัวใหญ่
อืมเห็ด เห็ดละโงก
บายเด้อมันคาย
โอ้
คาย
ขั้นบ่ถือกันน้ำพ้นบ่นะป้านนี่ซ้ำ
โอ้ย
เอา
กินกันสิเพื่อนดี
เอาสำในซะก่อนเนาะพี่น้องบ่สุขสุขคนแต่เขามาเบิ่งมาส้มเพราะว่า
บายบายเด้อ ก้อยเด้อคันเด้อ
มือปั่นป่วน
จะได้ อันนี้
เฮ็ดดงอย่าไปแกล้งฉันไม่สมเด้อ
เห็ด ปอก น้ำไม้แล้วก็ล้างเห็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มี
คาย
บ่ข้าว
คัน
ผู้จับกล้องให้พี่น้อง
ทิมทิมทิมเซ็ตเซ็ตเซ็ตทิม
ไผก็อยากปอกมีแต่คนอยากปอก ขอจบสำซะก่อนเนาะพี่น้องบ่สุขสุขคน สบายดีพี่น้อง